สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ เรื่องราวต่อไปนี้ต้องบอกว่าต้องใช้วิจารณญาณค่อนข้างสูงเลยนะครับเนื่องจากว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวผมเองก็ยังไม่เกิดนะเพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เป็นเรื่องราวที่คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับได้ยินได้ฟังมาอีกอีกท่านหนึ่งนะครับคือได้ยินได้ฟังมานะครับแล้วเขาก็มาเล่าให้ผมฟังบอกว่า เรื่องนี้มันแปลกมากเลยคุณเนตรลองฟังดู มันอาจจะเหนือจินตนาการมากๆเลยนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่า คุณเนตรจะเล่าได้ไหม เพราะว่าคุณเนตรเองเนี่ยเวลาที่เล่าเนี่ยมักจะอิงในเรื่องจริงๆนะครับแต่เรื่องนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามันจริงไหมแต่สิ่งที่มันเป็นหลักฐานแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกนะครับ เขาก็เลยรู้สึกว่าอ่ะอยากให้พี่เนตรถ่ายทอดสักเรื่องหนึ่งนะครับ ย้อนไปสักห้าปีก่อนนะครับ เป็นเรื่องของคุณหนุ่ม คุณหนุ่มเองเนี่ยฮะได้กลับไปต่างจังหวัดนะครับ ได้ไปทางภาคเหนือ ครับ แล้วเขาก็ได้ไปพูดคุยไปอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไปเจอคุณลุงคนหนึ่ง คุณลุงคนนี้เขาชื่อว่าลุงก้อน ครับ ลุงก้อนเองเนี่ยจะเป็นคนที่ นั่งอยู่ในวงเหล้าได้คุยกันได้แต่ลุงก้อนเป็นคนที่ไม่กินเหล้าไม่ดื่มเหล้า แล้วลุงก้อนเองจะเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงกางเกงเล นะครับเราเห็นแต่ภาคใต้เนาะที่ใส่กางเกงเลแต่ว่าทางภาคเหนือเนี่ย ลุงก้อนเนี่ยแกใส่กางเกงเลแล้วก็ชอบถอดเสื้อ เป็นประจำ นะครับซึ่งตัวของคุณหนุ่มเนี่ยก็รู้จักลุงก้อนเนี่ยมานานแล้ว แต่ก็ด้วยความที่มันวัยมันต่างกันเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันเนื่องจากว่าคุณหนุ่มเองก็มาทำงานอีกที่หนึ่งนะครับ เวลาที่กลับไปต่างจังหวัดเนี่ยถึงเทศกาลหนึ่งเทศกาลหนึ่งเนี่ยเขาก็จะนั่งสวนเสเฮฮากันนั่งดื่มกัน แต่ลุงก้อนเนี่ยก็จะนั่งพูดคุยได้แต่ลุงก้อนเองเนี่ย จะเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้า นะครับไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วก็คุยได้แต่แต่ไม่แต่ไม่ดื่มนะครับ ทำให้พี่หนุ่มเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยลุงก้อน แกดีเนาะ แกไม่ได้ดื่มเหล้าเนี่ยพ่อของพี่หนุ่มเนี่ยก็ดื่มเละเทะเลยนะครับก็เมากันก็เป็นเรื่องปกติของคนที่ต่างจังหวัดก็เทศกาลทีนึงก็ดื่มกัน ก็ไปคุยกับลุงก้อนนะครับเนื่องจากว่าลุงก้อนก็มีสติเพราะว่าเขาไม่ได้ดื่มแต่ก็นั่งอยู่ในวงนั่นแหละนะครับแยกออกมานิดนึง พี่หนุ่มก็เลยถามว่าลุงก้อน ลุงก้อนทำไมไม่ดื่มล่ะ ลุงก้อนบอกว่าดื่มไม่ได้ เอาทำไมดื่มไม่ได้ล่ะลุง พูดไปเองก็ไม่เข้าใจหรอก นะครับ สักพักหนึ่งพี่หนุ่มก็มองไปตามเนื้อตามตัวของลุงก้อนเนี่ย ซึ่งเขาไม่เคย เห็นลุงก้อนในในสภาพที่ว่าถอดเสื้อแล้วมานั่งแบบนี้นะปกติก็เจอกันก็ใส่เสื้อเดินผ่านไปผ่านมาแต่ว่าถ้าอยู่ในวงเล่าเนี่ยลุงก้อนจะถอดเสื้อนะครับก็เหมือนนั่งสบายๆนะครับ พี่หนุ่มก็สังเกตไปที่ร่างกายของ ลุงก้อนนะครับ ปรากฏว่าตามร่างกายตามเนื้อตามตัวเนี่ย มันมีเหมือนหลุมอะ เหมือนหลุมอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นจุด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 เต็มเลย แล้วตัวเขาเองเนี่ย สักอักขระเต็มตัวเลยนะ เหมือนคนเล่นของเลยแต่ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายถึงขนาดมาตามแขนตามอะไร จะมีเฉพาะแผ่นหลังกับตรงหน้าอก แล้วก็บริเวณแขนเท่านั้น แต่เวลา เออบางส่วนของร่างกายตามหลังเนี่ยจะเป็นหลุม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  นะครับ พี่หนุ่มอ่ะเขาก็เลยแบบ ลุง ผมถามจริงลุงลุงไปทำอะไรมาทำไมถึง หลังมันเป็นรูๆเป็นหลุมๆเลยอ่ะแล้วรู้สึกว่าหลังมันลึกๆด้วยนะ ลุงก้อนก็บอกว่า ก็สาเหตุนี้แหละที่กูไม่กินเหล้าอ่ะ มันยังไงลุงช่วยช่วยขยายความช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมผมชอบฟังเรื่องแบบนี้ อ่ะแสดงว่าพ่อแม่เองไม่เคยเล่าเรื่องของลุงให้ฟังเลยใช่ไหม ไม่เคยเลยลุง ลุงก้อนก็เลยบอกว่า ถ้าข้าเล่าไปเองจะเชื่อไหมล่ะ เดี๋ยวจะหาว่าข้าโม้อีก ลุงเล่าเลยผมอยากฟัง ผมเห็นลุงเนี่ยสักเต็มตัวเลยผมก็จะถามหลายรอบแล้วแต่ผมก็ไม่กล้าถามแต่วันเนี้ย ผมรู้สึกว่าอ่ะมีโอกาสได้นั่งคุยกับลุงแล้วนะครับ ลุงก้อนก็เลยเล่าให้ฟังว่า ลุงก้อนนะครับเคยเป็นทหารรับจ้าง ในช่วงยุคสงครามเวียดนาม นะครับยุคสงครามอินโดจีน ลุงก้อนเนี่ยด้วยความที่ตอนนั้นนะครับ ด้วยจิตใจนะครับก็เป็นแบบรักชาติอะนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยลุงก้อนได้สมัครในปี สองเจ็ด นะ หนึ่งเจ็ด นะครับได้สมัครไปเป็นทหารรับจ้างเป็นทหารพรานอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งณตอนนั้นเขาต้องการทหารเป็นอย่างมากนะครับ แล้วมันมีการสู้รบกันระหว่างเวียดนามกัมพูชาลาวแล้วก็รามมาถึงไทยนะครับตอนนั้นก็เป็นสงครามหลายที่เลยนะครับ ระหว่างสงครามเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ก็เกิดการสู้รบกันตอนนั้น นะครับ และทางประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ทางฝั่งเวียดนามใต้ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่พี่หนุ่มเล่าให้ฟังนะครับ ลุงก้อนเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สมัครเข้าไปนะครับและณตอนนั้นลุงก้อนเองเนี่ยก็ไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง นะครับชื่อคุณโนดอ่าเป็นเป็นเด็กรุ่นน้องนะครับชื่อโนดนะครับ สมัครไปณตอนนั้นนะครับ ก็เข้าไปประจำการเนื่องโดยตัวเองก็เป็นทหารอยู่แล้วแล้วก็สมัครไปนะครับแล้วมันก็จะได้ค่าค่าจ้างค่าอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเงินกลับมาจากตรงนั้นเนี่ยสามารถตั้งตัวได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีเงินจ้างไปตรงนั้นนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้สักแบบนี้ ก็เป็นทหารปกติเลยก็ ไปเนี่ยก็คล้องพระปกติไปนะครับ หลังจากนั้นก็เกิดการสู้รบกันเกิดขึ้น ทำให้กลุ่มกองกำลังของนะครับตัวของ ลุงก้อนเนี่ยกับพี่โนดเนี่ยนะครับแยกตัวออกมาปลีกตัวออกมาเนื่องจากเขาทิ้งบอมทิ้งอะไรไปนะครับทหารต่างๆเนี่ยก็แตกกระสานซ่านเซนกันแล้วก็หนีเข้าไปในป่าณตอนนั้นก็มีทหารอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นทหารข้าศึกเนี่ย บุกเข้ามา แล้วก็มายิงเพื่อนๆทหารที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย เรียกว่า ล่วงเป็นใบไม้ร่วงเลย แล้วตัวของลุงก้อนเองเนี่ยก็ยิงปะทะสู้กันณตอนนั้นรวมถึงไอ้เจ้าโนดนี่ด้วยที่ไป นะครับ หลังจากนั้นก็สู้กันอยู่พักหนึ่งเนื่องด้วยกองกำลังของเขาเนี่ยมีเยอะกว่า ทำให้ตัวของลุงก้อนกับลุงพี่โนดเนี่ยหนีเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับณตอนนั้นน่ะมันต้องเอาชีวิตรอดนะครับ ก็ยึดหลักเอาบริเวณริมน้ำเนี่ยครับเป็นที่ตั้ง ถ้าเรามองน้ำเห็นแสดงว่าเราไม่หลงทาง นะครับจะล่องน้ำเนี่ยก็ไม่ได้ เนื่องจากว่าถ้าล่องน้ำเนี่ยเดี๋ยวมีทหารอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยยิงเข้ามา เขาพยายามเดินเข้าไปในป่าลึกเพื่อจะหนี แล้วก็จะมีเสียงพวกทหารต่างๆเนี่ยตามมาอยู่เรื่อยๆซึ่งณจุดนั้นนะครับ ก็คิดในใจว่าคงต้องตายแล้วแหละเพราะว่ามันน่าจะหนีไม่พ้นน่ะก็ต้องหนีไปเรื่อยๆหนีไปเรื่อยๆนะครับ จนแกเนี่ยหนีเข้าไปแล้วมันเข้าไปในป่าแล้วมันมืด มืดแบบแทบจะไม่มองเห็นกันเลยแหละต้องใช้การจับมือกัน กับคนชื่อโนดนะครับ ตัวแกเองเนี่ยก็จับมือกับไอ้โนดเนี่ย ก็ถามว่าไอ้โนดมึงอยู่ไหม อยู่ครับพี่ ก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเดินไปตรงไหนอะไรยังไงก็ตัดสินใจว่า ไอ้โนดเดี๋ยวยังไงเนี่ย เราเนี่ยขึ้นไปอยู่บนต้นไม้กันนะ คือมาอยู่บนต้นไม้แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเหตุการณ์มันสงบอะไรเนี่ยเช้ามาเนี่ยเราลงมา ก็คำต้นไม้นะเป็นการจับมือกันแล้วก็ปล่อยมือกันครั้งแรก ก็คำต้นไม้เจอต้นไม้ต้นหนึ่ง ด้วยความมืด ก็พยายามปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปจนไปอยู่สูงแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่มันมืดจริงๆนะครับ และสักพักหนึ่งลุงก้อนบอกว่าไอ้โนดมึงอยู่ไหม อยู่ครับ นะครับก็แสดงว่าอยู่ไม่ไกลกัน ลุงก้อนแกก็อยู่อย่างนั้น ครับ หลับไปหรืออะไรไปด้วยความเพลียต่างๆนานานะครับด้วยความนั้นนะ แกก็รู้สึกว่า แกตื่นมาแล้วฟ้าเนี่ยมันสางแล้ว นะครับแกก็พยายามตื่นมาแล้วก็ค่อยๆเรียกว่าโนด โนดมึงอยู่ไหมโนด อยู่ครับ นะครับพออยู่ครับปุ๊บก็มองมาข้างล่าง ปรากฏว่า มันไม่มีใครแล้ว นะครับ แกก็จะเดินสวนกลับไปเนี่ยด้วยความที่แบบถ้าเกิดสวนกลับไปเนี่ยแกต้องเจอข้าศึกแน่เลย แกก็พยายามว่าเออเอาวะเดินล่องไปนี่แหละ ถ้ามันไปโผล่ตรงไหนอะไรยังไงถ้าเกิดว่าเรายังมีบุญอยู่อ่ะ ก็ขอให้เราได้ ได้รอดนะครับในระหว่างนั้นก็อธิษฐานไปเรื่อยๆเลย กลางวันนะครับ มันก็ยังมืดอยู่ แต่ว่าก็พอจะเห็นกันได้แล้วตอนนั้นแสงเริ่มมานะครับ แต่สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นก็คือ ไอ้เสียงที่คับคับคับเนี่ย มันไม่อยู่ฮะ แล้วแกก็มองหาโนดไม่เจอ แล้วแกก็เรียกโนดโนดอยู่ไหนโนด เสียงไม่มานะครับแกก็เฮ้ยเพื่อนไปไหนอะน้องไปไหนอะ แกก็ยืนอยู่ตรงนั้นวนอยู่ตรงนั้นนานมากแล้วก็เรียกโนดโนดโนด ไม่มีเสียงตอบรับอะ แกก็นึกในใจว่าคงต้องไปแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดอยู่เนี่ยเดี๋ยวไอ้ฝั่งนั้นอะมันตามมาเนี่ยมันเจอเรามันยิงเราแน่ แกก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปนานมากแล้วแกก็รู้สึกว่าในตอนนั้นน่ะแกรู้สึกว่าแกหมดแรงแล้ว แกเนี่ยจะตายแล้วแกนึกในใจนะว่าแบบ คือข้าวก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้กินครับด้วยความที่แบบ มันทรมานมากนะครับ แล้วแกก็ฝึกมาแบบเออมันอยู่ได้วันสองวันสามวันนะอยู่ได้แต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าเราวิ่งมาตลอดทางเลย รู้สึกว่ามันเพลียมันเมื่อยล้านะครับแล้วก็เดินไม่รู้จุดหมาย ออกไปตรงน้ำก็ไม่กล้าออกนะครับ มองไปไกลๆจะเห็นน้ำเนี่ยมันไหลเนี่ยแต่ว่าออกไปไม่ได้ แกก็เดินล่องมาล่องมาล่องมาเรื่อยๆจนแกรู้สึกว่าแกหมดแรงแล้ว แกก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็นึกในใจว่าถ้ากูจะตายก็ให้มันตายไป แต่ถ้าเกิดกูยังมีประโยชน์อยู่กูจะสร้าง เพื่อแผ่นดินกู กูจะไม่ให้ใครมายึดครองแผ่นดินกูขอให้ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษากูขอให้กูรอด ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขารักษา ขอให้รอด ทันใดนั้นเองเนี่ย ในระหว่างที่แกกำลังจะหมดสติเนี่ย แกเหมือนได้ แกได้ดื่มน้ำอ่ะ แกเหมือนแกได้ดื่มน้ำเนี่ยแล้วก็รู้สึกชื่นใจ แล้วแกก็ตื่นมาแล้วแกก็เห็นเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง ยืนอยู่ แล้วพระสงฆ์รูปนี้ก็บอกว่าโยม เป็นยังไงบ้างโยม เดี๋ยวมาตรงนี้โยมอาตมาปักกฎอยู่ตรงนี้ มาหาอาตมาสิ โยมเป็นยังไงบ้าง สักพักฮะลุงก้อนแกก็ฟื้นตื่นมาเขารู้สึกโอ้โห ทำไมมันสดชื่นจังแล้วรู้สึกว่าได้กินน้ำจริงๆอ่ะนะครับรู้สึกสดชื่นมากเลยก็ยกมือไหว้กราบพระ สักพักหนึ่งก็เดินไปหาพระพระท่านก็ปักกฎอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วพระท่านก็บอกว่าเออแล้วพี่พี่พี่เออลุงก้อนก็บอกว่า พระ หลวงหลวงหลวงพ่อหลวงพ่อไม่กลัวหรอครับ ตรงเนี้ยมันเกิดสงครามกันเขายิงกันนะหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อมาปักกฎตรงเนี้ยมันอันตรายมากนะหลวงพ่อ พระท่านก็บอกว่า แล้วถ้า เราไม่มา เจ้าจะรอดตายไหม ร้องขอไม่ใช่เหรอ ว่าให้เทวดาฟ้าดินให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยมาช่วยเหลือเรา เราก็มาแล้วไง โอ้โห ลุงก้อนเนี่ยก้มลงกราบแล้วก็บอกว่า หลวงพ่อมาช่วยผมนะครับ แล้วแล้วเพื่อนผมอะผมหาเพื่อนไม่เจอครับหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยมาผมเดินมาแล้วผมหาเพื่อนผมไม่เจอไอ้ไอ้โนดอะให้โนดอะ ไอ้เจ้านั่นน่ะมันเสียตั้งแต่ก่อนเข้าป่าแล้ว แต่จิตวิญญาณของมันเนี่ย ก็ยังรักเองนะ อยากมาส่งเอง เขาเสียไปแล้วโยม ลุงก้อนก็แบบ เสียใจมาก เพราะว่าตอนที่จับมือกันมาเนี่ย คือมันมีความรู้สึกว่า มือนี่เย็นเจี๊ยบเลยแต่ก็ ในป่านะอากาศมันเย็นก็คงจะไม่ได้มีอะไรมันอะไรเย็นน่ะ แต่ก็มารู้ความจริงว่าตายเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ทำไม แล้วสักพักหนึ่งพระอาจารย์ท่านน่ะที่ปรากฏอยู่บอกว่า ต่อไปนี้ณผืนตรงนี้ ก็จะมีคนเข้ามานะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวโยมเนี่ยมาอยู่ตรงหลังกฎอาตมา อาตมาจะป้องกันภัยให้ ลุงก้อนก็เข้าไปแอบบริเวณด้านหลังของพระนะครับซึ่งก็เป็นพระที่ปรากฏนะพระธุดงค์นะครับก็ไปแอบตรงด้านหลัง แล้วพระอาจารย์ก็บอกว่า ยื่นสิ่งสิ่งหนึ่งมาณตอนนั้นน่ะตัวของลุงก้อนเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่รู้ว่าเป็นแท่งตะกั่วแท่งหนึ่ง แล้วสักพักหนึ่งพระอาจารย์ก็บอกว่า อมเข้าไป แล้วห้ามคายออกมานะ จนกว่าจะพ้นภัย อมแล้วก็อยู่นิ่งๆไว้ นะครับ ลุงก้อนก็รับมาแล้วก็อมแล้วก็ไม่รู้อะไรแต่รู้ว่ามันเป็นแท่งอะไรสักอย่างอมเข้าไป แกก็รู้สึกว่าแบบผะอืดผะอมอ่ะ พระอาจารย์บอกว่าอมไว้อย่าคาย ประมาณสักไม่น่าจะถึงสิบนาทีอ่ะ นะครับ มันมีทหารเข้ามาเนี่ยเต็มไปหมดเลย มันเหมือนเรียงหน้ากระดานมากันเต็มไปหมดเลย นะครับแล้วก็มีเสียงพูดจาโวยวายโน่นนี่นั่นอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแบบเหมือนตามหานะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นทหารไทยเนี่ยเขาจะมาแบบเงียบๆแต่อันนี้มันเหมือนกับคนที่ ยึดไว้ได้ทั้งหมดแล้ว แล้วกำลังตามล่าคนที่ยังเหลืออยู่ นะครับคือซึ่งก็ไม่ได้กลัวอะไรก็เรียงหน้ากระดานมาเลย แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตอนนั้นน่ะตัวของ อ่าลุงก้อนเนี่ยจับปืนแล้วนะ กะว่าถ้าเดินมาอีกนิดนึงเนี่ยจะเอาปืนประทับยิงแล้ว พระอาจารย์ก็บอกว่า อมไว้ แล้วก็อยู่นิ่งๆสักพักทหารพวกนี้ที่มากันเป็นสิบสิบคนเนี่ย เดินผ่านกฎพระไปเฉยๆเลย นะครับเดินผ่านไปเฉยๆเลยนะครับแล้วลุงก้อนก็มีความกลัวมากแล้วก็แบบหลบอยู่ตรงนั้นแล้วก็รู้สึกว่า กูต้องตายแล้วอะนะครับ แต่ทหารเนี่ยกลับไม่เห็น กลับไม่เห็นนะฮะ แล้วพระแล้วสิ้นเสียงเสร็จเรียบร้อยก็เดินผ่านไปเลยไปไกลมากแล้ว แล้วพระอาจารย์ก็บอกว่า อมไว้ก่อน เดี๋ยวมาอีก แล้วหลังจากนั้นก็มาอีกจริงๆฮะ คราวนี้ไม่ใช่มาเป็นสิบคนแล้วเกินยี่สิบ นะครับก็เดินลาดตระเวนกันมาแบบโอ้ชุดนี้ชุดใหญ่นะครับมีคนแบกข้าวแบกของมีปืนหลายๆชนิดนะครับ คือแบบ เต็มที่อ่ะนะครับเต็มที่เลยนะครับ ลุงก้อนนี่ก็ คือมันน้ำตาไหลอ่ะแบบด้วยความที่กลัว นะครับไม่ได้กลัวที่จะตายนะแต่กลัวรู้สึกว่าเฮ้ย เราอ่ะ คืออยากสู้อ่ะแต่มันสู้ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ แล้วสักพักหนึ่งกลุ่มกลุ่มนี้ ก็เข็นรถผ่านหน้าไป นะครับเป็นรถที่ดึงเสบียงอะไรเป็นไม้เป็นอะไรเนี่ยครับ ผ่านหน้าไปชุดใหญ่เลย นะครับชุดใหญ่เลย พอเลยไปไกลแล้วพระอาจารย์ก็บอกว่า อ่ะขายได้แล้ว และหลังจากนี้ไป เจ้าจงเดินไปในทิศนี้นะ สวนไปเลยสวนกับที่เขาเดินมา แล้วไปเจอแสงสว่างเมื่อไหร่ณจุดจุดนั้นจะมีผู้ชายคนหนึ่ง เขามาคุยกับเรา แล้วไปกับเขาจะรอด แต่ก่อนที่เราจะรอด มันก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราตกใจ หรือเกือบตายแต่ ถ้าเกิดเรื่องเกิดราวอะไรทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่าลืมอมอันนี้เอาไว้ สิ่งที่ได้ไปเขาเรียกว่าตะกรุด ได้ครับ ก็ยกมือไหว้กราบ แล้วหลวงพ่อจะกลับยังไงล่ะครับอะไรเงี้ย ไม่ต้องห่วงข้าหรอก เอ็งเอาตัวให้รอดรีบเดินออกไปก่อนที่ตะวันจะตกดิน นะครับ ตัวของลุงก้อนเนี่ยก็รีบเดินออกมา เดินออกมาแล้วก็มองกลับไปเดินออกมาแล้วก็เดินมองกลับไป รอบที่สาม มองกลับไป หายไปทั้งกฎเลยฮะ ไม่มีพระแล้วก็ไม่มีกฎที่ปักไว้ ลุงก้อนก็นึกในใจว่าเฮ้ย แต่ก็ต้องรีบไป แล้วก็จับในมืออ้าวยังมีตะกรุดอยู่นะครับ ก็เดินไปเดินสวนไปที่เราเดินเคยเดินมานะครับก็ถือปืนนะรีบเดินจ้ำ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 ไป จนเห็นแสงสว่างปลายทางนะครับ ระหว่างนั้นนะมีผู้ชายคนหนึ่งมายืนอยู่ แต่งตัวเป็นชุดทหารไทยนี่แหละมายืนอยู่ แล้วผู้ชายคนนั้นก็หันหน้ามามอง นะครับหันหน้ามามองแล้วก็บอกว่า อมหรือยัง สิ่งที่ได้มาอมไว้ ถ้าไม่อมตายนะ ลุงก้อนก็อม ไอ้สิ่งที่ได้มาคือตะกรุดอม พอเดินไปสู่แสงสว่างก่อนจะเลี้ยวขวานะครับ เสียงปืนมาแล้ว คือแบบเต็มหลังแก แกมีความรู้สึกว่าแกเจ็บด้านหลังมากแต่ผู้ชายคนนี้ก็มาดึงแกไป นะครับดึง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 ไปแล้วแกรู้สึกว่าแกเจ็บมากเลยด้านหลังนะครับ ดึงไปจนสุดทางสุดท้ายแล้ว เขาพาไปหากองกำลังอีกกองกำลังหนึ่ง ซึ่งเป็นกองกำลังในฝั่งไทยเรา นะครับ แล้วสิ่งที่มันน่าแปลกก็คือ ผู้ชายคนนั้นน่ะที่พามาเนี่ย หาไม่เจอ หาไม่เจอเลยครับพอไปเข้ากองกำลังไทยก็ลืมสิ่งถึงนี้แล้วแล้วก็คิดว่าเออกูปลอดภัยแล้วกูรอดแล้วก็คายตรงนี้มา พอหลังจากคายตัวนี้มาที่ตะกรุดน่ะ แล้วก็ไม่เห็นผู้ชายคนนี้อีกแล้ว และแกก็เจ็บที่หลังมากเลยอะพอคายออกมายิ่งเจ็บกว่าเดิมนะครับ แกก็บอกว่าพวกทหารที่ปฐมพยาบาลเขามาดูมาดู โอ้ดีนะมันเฉียด ยิงเนี่ยไม่เข้านะมันเป็นรอยไหม้มันเฉียด แต่ก็แปลกนะมีบางกระสุนบางอันเนี่ยที่มันมาตรงๆเลยนะ แต่มันไม่เข้าได้ไงไม่รู้ณตอนนั้นก็ไม่มีอะไรจะพูดคุยแล้วฮะเขาก็ทำการปฐมพยาบาลกันเบื้องต้นก็พากันไป ออกจุดจุดนั้นนะไปอีกจุดจุดหนึ่งแล้วเขาก็พาเอารถนะฮะพากันออกมา แล้วก็พากันเข้ากองกองทหารนะครับ สุดท้ายลุงก้อนเนี่ยรอดนะ แต่เพื่อนที่ไปด้วยเก้าคนถึงสิบคนที่อยู่ในหน่วยเดียวกันเนี่ย เสียชีวิตหมดเลย รวมถึงเจ้าโนดนั่นด้วย แล้วแกก็บอกว่า มันก็เป็นเรื่องแปลก นะไอ้หนุ่ม เพราะว่าลุงเนี่ย ไม่เคยไปเล่าให้ใครฟังหรอกแต่พ่อของเองเนี่ย ตอนที่พ่อของเองเนี่ยเป็นรุ่นน้องของลุงเนี่ย พ่อเองก็ชอบมาคุยกับลุงแบบเนี้ย แล้วลุงก็เล่าให้พ่อเองฟัง แล้วก็คิดว่าพ่อเองนั้นน่าจะไปเล่าให้กับเองฟัง แต่พ่อเองอ่ะคงจะคิดว่าเรื่องราวเนี่ยมันน่าจะ แปลกๆไม่ไม่อยากจะไปเล่าให้ลูกฟังหรือเปล่า นะครับก็เลยไม่ได้ไปเล่าให้ฟัง และหลังจากนั้นมาที่รอดจากสงครามตรงนี้มานะ แกก็รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวแกเนี่ยได้รับมาก็คือตะกรุดแท่งนั้นน่ะนะครับ มันมีความหมายต่อชีวิตแกมาก แกก็ไปเลี่ยม นะครับแล้วก็มาคล้องคอ และหลังจากนั้นที่เลี่ยมแล้วมาคล้องคออยู่ได้สักวันสองวันเนี่ย ตะกรุดเนี่ยหายไปฮะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ นะครับหายังไงก็หาไม่เจอก็หาพลิก บ้านเลยหายังไงก็หาไม่เจอนะครับ สุดท้ายแล้วก็ไม่เจอตะกรุดแท่งนี้นะครับและแกก็บอกว่า มันคือปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง ของคนที่กำลังใกล้จะตายแล้วก็เหมือนกับอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอนเทวดาฟ้าดินอ้อนวอนเจ้าป่าเจ้าเขาให้ช่วยเนี่ย สุดท้ายแล้วจะด้วยอะไรก็ไม่รู้ทำให้แกเนี่ยรอดปลอดภัยออกมาได้ แล้วรอยสักที่แกเห็นเนี่ยที่ไอ้หนุ่มเห็นเนี่ย ลุงก็ไปสัก กับพระ ซึ่งพระรูปนี้ก็เป็นพระธุดงค์เหมือนกัน แล้วก็ได้ไปสนทนาธรรมไปนั่งคุยไปอะไรแบบเนี้ย พระท่านก็บอกว่า พระเป็นพระธุดงค์ไม่ได้สักให้หรอกแต่ให้ไปหาผู้ชายคนหนึ่ง เขาสักได้ นะครับก็เลยไปสักเป็นแบบนี้มาเป็นรอยสักเป็นอักขระมา แล้วก็คุยสนทนากับพระธุดงค์รูปนี้ พระธุดงค์ท่านก็บอกว่า สิ่งที่เราขอก็คือสิ่งที่เรา อยากรอดชีวิต ทุกวันนี้เราก็รอดชีวิตมาแล้ว เพราะฉะนั้นตะกรุดอันนั้นน่ะก็ไม่ต้องใช้แล้ว นะครับก็ละไว้ทิ้งมันไป นะชีวิตเราก็เริ่มต้นใหม่ ถ้าเราได้ตะกรุดอันนั้นมาแล้วทุกวันนี้ยังอยู่กับเรา เราจะคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษ เพราะฉะนั้นเราจะกลายเป็นคนที่วิเศษกว่าคนอื่น แล้วก็จะไม่กลัวใครแล้วก็ไม่เกรงกลัวเรื่องบาปบุญ พอถึงเวลาแล้วเขาก็ยึดคืนไป ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับ นี่แหละฮะคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่พี่หนุ่มนะครับได้ไปยินได้ฟังจาก ลุงก้อนมานะครับแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นนะครับที่ตัวเขาเองเนี่ยได้รับฟังมาห้าปีก่อนนะครับ